I wonder if God got a plan for everyone.
เห็นไหมคะ นี่เด็ด
I wonder if I could take a second run.
เด็ดค่ะ เขาเรียกว่าหน่อไม้ไร่น้อย
'Cause I carry on getting sad and getting stuck.
หน่อไม้สดค่ะ เพื่อนๆค่ะ เนี่ย
What I wouldn't give for a
สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้อากาศดีฝนก็ได้หยุดตกแล้วเนาะค่ะหลังจากฝนตกติดต่อกันมา3 มื้อ 3 วันแล้วจ้ะเพื่อนๆค่ะต้นไม้เห็นไหมคะเริ่มเขียวชอุ่มสวยงามเลยทีเดียวใบไม้ก็แทงยอดแตกยอดขึ้นมาผลิขึ้นมาสวยงามแล้วเนาะค่ะวันนี้ก็เลยถือโอกาสพาเพื่อนๆนู้นค่ะริมรั้วค่ะจะพาไปจอบดูหน่อไม้ว่าออกหน่อแทงยอดขึ้นมาให้เฮาได้เก็บหรือยังเนาะค่ะของปี 2021 ค่ะโอ้ยอ่อนซ้อนเด้ป่าไม้เริ่มเขียวแทงยอดขึ้นมาแล้วลมอยากแรงน้อยนึงเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะลมวอยๆเลยค่ะเพื่อนๆดูบนยอดเขานู่นค่ะเห็นใบไม้เริ่มผลิเป็นสีเขียวแล้วเนาะป้าค่ะแม่บ้านก็พูดมากหลายแล้วเนาะไปจอบดูหน่อไม้ริมรั้วกันเลยค่ะตามแม่บ้านไปตามแม่บ้านไปจุดนั่นแหละค่ะเนี่ยค่ะออกหรือยังเนาะออกหรือยังเนาะของปีแรก 2021 เนาะค่ะหน่อไม้ริมรั้วหน่อไม้บ่มีกอมีกอแต่กอน้อยๆค่ะอ่ะไปกันเลยค่ะไปเบิ่งไปเก็บนำกันเลยค่ะกอไผ่กอไผ่ค่ะเห็นบ่จุ่มแรกจุ่มแรกค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยกำลังแทงยอดขึ้นมาน้อยๆนี่ค่ะเนี่ยค่ะถอนถอนถอนค่ะโอ้ยหน่อน้อยคักหน่อน้อยแน่ค่ะเพื่อนๆค่ะกำลังแทงยอดค่ะเนี่ยบ่ใหญ่นะคะหน่อนิดเดียวหน่อไม้ริมรั้วหน่อบ่ใหญ่ค่ะโอ้ยดีใจดีใจกอไผ่กอไผ่ออกหน่อแล้วหน่อไม้หน่อไม้ค่ะเพื่อนๆค่ะหน่อไม้ริมรั้วของแม่บ้าน in USA ก็ได้ออกหน่อแทงยอดออกมาแล้วค่ะนี่คือหน่อแรกค่ะเพื่อนๆค่ะและก็นี่ค่ะกำลังแทงยอดขึ้นมาเลยค่ะเพื่อนๆค่ะสวยงามเลยเดินต่อเดินต่อเนี่ยค่ะหน่อไม้ริมรั้วค่ะแทงยอดขึ้นมาแล้วค่ะของปีนี้หน่อไม้ทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ยแทงยอดขึ้นมาเนี่ยนะคะเดี๋ยวปางจะดึงให้ดูจักแหนงเนาะค่ะเนาะเนี่ยเนี่ยค่ะแหนงหน่อไม้ เนี่ย เห็นไหมคะ นี่เด็ดเด็ดเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าหน่อไม้ไร่น้อย เนี่ย สองหน่ออยู่ตรงนี้เลยค่ะ เก็บค่ะ เก็บเนี่ย เดี๋ยวเอาไปต้มจักหน่อย ว่าจะบ่ดึงแต่ก็ดึงอยู่ดีล่ะค่ะ เนี่ย นะคะ น้องณลิน น้องณลินชอบมากค่ะ น้องณลินชอบหน่อไม้เนี่ยมาก มันจะบ่ขมนะคะเพื่อนๆค่ะ จะบ่ขม จะออกจืดๆค่ะ เนี่ย เดี๋ยวแม่บ้านจะขอดึงเลยก็แล้วกันเนาะเนี่ย เวลาเขาดึงขึ้นมา เอาไปต้มบางครั้งน้องณลินถอนขึ้นมาแล้วปอกกินดิบๆเลยค่ะเพื่อนค่ะ เพราะว่าบ่ขมอีหลีค่ะเนี่ย หน่อบ่ใหญ่นะคะ หน่อไม้บ่ หน่อเล็กนิดเดียว ถอนถอนค่ะ ว่าจะบ่ถอนแล้ว อดใจบ่ได้ก็พาถอนก่อน ก่อนที่ตัวตุ้นจะมากิน ตัวตุ้นชอบกินมากค่ะ แม่บ้านว่าจะบ่ถอนก็นึกเสียดาย ถอนเลยก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ ถอนเลยก็แล้วกัน จะได้ไม่พลาด ตัวตุ้นชอบมากค่ะ แม่บ้านบ่ใส่ถุงมือนะคะ งวดแรกของปี หน่อไม้ริมรั้ว ลมอยากแรงหน่อยนึงเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ ปางปีนโขดหินขึ้นมา กำลังแทงยอดขึ้นมาเลย ลมแรงแรงพายกระจุยกระจายว่าซั่น เนี่ยค่ะ หน่อน้อยน้อยค่ะ พอได้แกะคำน้อยๆ โอ้ย ลมกะแรง เนี่ยค่ะ หน่อไม้ไร่น้อย หน่อบ่ค่อยใหญ่ค่ะ ลมแรงมากค่ะ ขอโทษทีค่ะ อากาศบ่ค่อยเป็นใจ หน่อไม้ริมรั้วค่ะ ท้องฟ้าสวยงามเลยทีเดียว ไปจอบจอบต่อค่ะ จอบต่อ เป็นหน่อไม้แรกของปีนะคะ เพื่อนๆค่ะ ปางได้ยินเสียงเขาตัดไม้ สงสัยเขาจะสร้างบ้านอีกหลังตรงจูนนู่นค่ะ สงสัยเขาจะสร้างบ้านอีกหลังแล้วค่ะ เป็นที่ดินที่สุดท้ายที่ขายแล้วก็ยังทันได้มีคนมาสร้างบ้านประมาณนี้ค่ะ นะคะ บรรยากาศ ณ เวลานี้ดี แต่ว่าลมแรง ฝนตก 2-3 มื้อ บ่ได้พาออกมาเดินดูผักและดอกไม้ริมรั้วค่ะ วันนี้มาเดินหน่อไม้ริมรั้วของแม่บ้าน in USA ก็ได้ออกยอดออกหน่อแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย ได้กำหนึ่ง บ่หลายค่ะ บ่หลายค่ะ ได้กำหนึ่งค่ะ นี่คือกอไผ่ค่ะ เนี่ยคือกอไผ่ หมดแล้วค่ะ หน่อไม้กำลังออกยอด โอ้ย แม่บ้านดีใจค่ะ แม่บ้านดีใจ เนี่ยคือแหนงทั้งนั้นเลยค่ะ กำลังแทงยอดขึ้นมา วันนี้ก็คือจะได้เก็บกำเดียวนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาไว้แค่นี้ล่ะค่ะ ป้าๆ เข้าบ้าน เข้าบ้านค่ะ เพื่อนๆค่ะ เข้าบ้านไปปอกหน่อไม้ต้มกันเลยเนาะค่ะ เพราะว่าลมแรงแล้วตอนนี้ เนี่ย บรรยากาศใบไม้เขียวเลย เข้าบ้านกันเลย ปอกหน่อไม้ต้มกันเลยค่ะ หน่อไม้ก็เก็บมาได้มาหน่อยหนึ่ง ได้มาหน่อยเดียวค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่บ้านก็จะเอามาปอกเปลือกประมาณเนี้ยค่ะ หน่อน้อย หน่อไม้น้อยมากค่ะ เนี่ยแหละค่ะ หน่อไม้ทางอเมริกาเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ตาลิโตนคนไทยไกลบ้านเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ อยากกิน อยากอยู่กินหน่อไม้สดๆ คือเพิ่นก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆ เรียบร้อยค่ะ เนี่ย ยุบเดียว ยุบเดียว ยุบน้อยๆ น้ำก็ได้ต้มไว้เรียบร้อยเนาะค่ะ ต้มใส่เกลือค่ะ ยุบเดียวก็พอได้กิน จั่งใดได้ อยากกิน เนี่ยค่ะ รอให้เพิ่นสุกแป๊บเนาะค่ะเนาะ ต้มบ่โดน ต้มไม่นานค่ะ เดี๋ยวก็สุกแล้ว รสชาตินะคะ ออกมันๆ จืดๆ นะคะเพื่อนๆ ออกมันๆ จืดๆ ค่ะ หน่อไม้น้อยทางอเมริกา หน่อไม้แม่บ้านก็ได้สุกดีแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยสุกแล้ว เดี๋ยวแม่บ้านก็จะปิดเตา น่าสงสารจังเลย แม่บ้านหน่อไม้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เลยค่ะ หน่อไม้น้อย หน่อไม้ไร่น้อยค่ะ ขอย้ำอีกครั้งนะคะ หน่อไม้จะมีรสชาติที่ออกมันๆ จืดๆ ค่ะ แซ่บมากค่ะ หน่อน้อยๆ นี่แต่ว่าอร่อยมากค่ะ มันจืด ปางต้องเก็บไว้ให้น้องนาริน น้องนารินเขาชอบค่ะ เป็นหน่อไม้แรกของปี ถึงจะบ่เยอะ เพราะว่ามันออกครั้งแรกค่ะ ถ้าเป็นครั้งสอง ครั้งสามจะออกเยอะมากค่ะ เต็มสนามเลยทีเดียวค่ะ นี่เป็นครั้งแรก มันหน่อยค่ะ มันออกไม่เยอะค่ะ มันออกหน่อย ออกเยอะๆ นะคะ ทุบปอกแล้วทุบแกงใส่ เป็นแกงเปอะ โอ้ อร่อยมากค่ะ โอ้ย วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ กับพาเก็บพากินหน่อไม้ริมรั้ว ทางอเมริกา หน่อไม้ไร่น้อย ของแม่บ้าน in USA เนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ ฝากคลิปต่อๆ ไปของแม่บ้าน in USA นำเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้กะ thumb up กดแชร์ ติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้าน in USA นำเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย เก็บไว้ให้น้องนารินค่ะ เดี๋ยวมันหมด เก็บไว้ให้จักสามสี่หน่อนางก็ภูมิใจแล้ว นารินชอบกินหน่อไม้จ้ะ บาย อย่าลืมกด กด กดปุ่มแดงๆ ใต้คลิปนะ กดยัง กดยัง กดแล้ว ว้าว ขอบคุณค่ะ บาย ขอบคุณอีกครั้งเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกซัพพอร์ตให้แม่บ้าน in USA บาย โอ้ย ดีใจ ดีใจได้กินหน่อไม้แรกของปี 2021 ว่าซั่น โอ้ย ไปบ่ไป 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 ไปอีหลีแล้วค่ะ